ได้ครับโอเคครับจะเชิญนิดนึงครับทุกคนครับมาเราวันนี้มีลูกศิษย์มาแวะมาเฉยๆนะครับไม่ได้นัดหมายก็คือแวะมาเจอกันนะครับก็ให้พี่แนะนำตัวเองนิดนึงว่าเป็นใครมาจากไหนจบจากอะไรแล้วเรียนอะไรอยู่ทุกคนครับเก็บโทรศัพท์มือถือครับเดี๋ยวครูจะสัมภาษณ์พี่เขานิดนึงนะครับเกี่ยวกับ การใช้ชีวิตใน KVIS แล้วกันโอเค เชิญเลยครับ
ก็สวัสดีครับพี่ชื่อพี่ภณนะเอ่อมาจากโรงเรียนกำเนิดวิทย์แต่ว่าก่อนหน้านั้นตอนมต้นเนี่ยอยู่ที่โรงเรียนสาธิตมสวปทุมวัน
โอเคครับ
ครับผม
พี่ภณจบมต้นจากปทุมวันประถมมาจากไหนประถม
ประถมมาจากสาธิตประสานมิตรประถมครับ
ประสานมิตรประถมแล้วก็ไปปทุมวันใช่ไหมครับแล้วก็
ครับมาเควิสครับ
แล้วก็มา KVIS โอเคครับตอนนี้พี่ภณอยู่ม
ตอนนี้ขึ้นม หก แล้วก็คือปีสุดท้ายแล้ว
มหกแล้ว อ่าโอเคครับเป็น KVIS รุ่นไหนครับ
รุ่นที่เก้าครับ
รุ่นที่เก้าโอเคได้ยินเสียงชัดอยู่ลูกแต่เสียงคุณดังกว่าโอเค รุ่นเก้านะครับโอเคเอ่อเป็นยังไงบ้างประสบการณ์ลองเล่าให้ฟังซิว่าพอไปอยู่ KVIS เมื่อกี้เนี่ยคุยกับพี่ภณไว้เนี่ยพี่เขาบอกว่าตัดสินใจถูกมากที่ที่ทำไมนะ ที่ไปเรียน
ใช่ครับก็โรงเรียนกำเนิดวิทย์นะครับก็
รู้สึกตัดสินใจถูกนะครับยังไงเอ่ยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็จริงๆแล้วโรงเรียนกำเนิดวิทย์เนี่ยคิดว่าคือตอนแรกตอนช่วงม สาม ตัดสินใจเข้าก็จะมีแบบเตรียมอุดม เอ็ม วิทย์ เควิทย์ใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆเหตุผลหลักๆก็คือ เควิทย์เนี่ยเรียนเป็นภาษาอังกฤษครับผมก็คือ ภาษาอังกฤษใน เควิทย์เนี่ยใช้คำว่าแบบจากตอนแรกที่พี่พูดแทบจะไม่ได้เลยก็พอเข้ามาที่ เควิทก็ใช้คำว่าพูดได้ดีขึ้นเรื่อยๆครับนอกจากนี้นะครับ เอ่อการเรียนที่โรงเรียนเนี่ยก็ค่อนข้างสนุกครับเพราะว่าคุณครูทุกคนเนี่ยก็ค่อนข้างเป็นกันเองกับนักเรียนแล้วก็อายุก็จะไม่ห่างกันมาก เอ่อคุณครูทุกคนนะก็คือเราสามารถถามคำถามอะไรไปแน่นอนว่าคุณครูเขาตอบได้อยู่แล้วเพราะครูทุกท่านก็คือเชี่ยวชาญด้านนั้นๆครับผมเรื่องวิชาการก็จะมีแบบส่วนใหญ่นักเรียนเควิทก็จะทำโครงงานกัน
อืม
ครับก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าโครงงานจบที่ทุกคนจะได้ทำกันก็คือ ใช้คำว่าคุณครูเขาจะสอนเลยตั้งแต่แบบเริ่ม literature review หรือว่าแบบเริ่มอ่านหนังสือเริ่มอ่านงานวิจัยต่างๆอะไรอย่างนี้ไปจนถึงการเลือกหัวข้ออะไรอย่างนี้คุณครูก็จะมีส่วนช่วยตลอด
อืม
แล้วพอมาทำเนี่ยก็ได้เห็นจริงๆครับว่าคุณครูเขาแบบลงทุนกับนักเรียนมากๆครับก็คือครูเขาเต็มใจช่วยแล้วก็น่ารักทุกๆคนเลย
อืม โครงงานต้องทำกี่โครงงานครับโครงงานจบ
จริงๆโครงงานจบเนี่ยมีแค่โครงงานเดียวก็พอแล้วครับแต่ว่าภณก็ทำประมาณสักสองโครงงานครับทำไว้สองแต่ว่าเสร็จเพิ่งเสร็จไปอันเดียวครับ
อ๋อ อ๋อโอเคครับ
ใช่ ครับ
ก็อันนี้คือสิ่งที่เรียนตอนที่พอดีว่าคอร์สนี้คือคอร์สชีวะหนึ่งยังไม่ใช่คอร์สสอบเข้าคอร์สสอบเข้าเนี่ยอยู่เพิ่งจะปิดคอร์สไปเดี๋ยวจะเปิดใหม่ ในครูก็โมให้เด็กกลุ่มนี้ฟังไปนิดนึงแล้วกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับน้องภณได้มีโอกาสประสบการณ์ในการใช้มันหรือจับมันยังไงเพราะว่าทั้งประเทศไทยครับมีแค่โรงเรียนเดียวที่มีกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนก็คือ KVIS
ครับผมก็กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนที่โรงเรียนมีนะครับจะเป็นเอ่อ
ใช่ไหมครับ
scanning electron microscope ครับก็คือ เอส อี เอ็ม เนาะ
อ๋อมีมีแค่
ก็
เอส อี เอ็ม ใช่ไหมที
ตอนแต่ว่า
อี เอ็ม ไหม
ที เอ็ม เนี่ยสามารถไปใช้ที่ VISTEC ได้กับโครงงานครับ
อ๋อเอาใหม่คือที่ เอส อีเอ็มเนี่ยมีที่
เข้าใจว่าอย่างนั้นแต่ ส่วนตัวยังไม่เคยใช้
มีที่
ที เอ็ม แต่เห็นเพื่อนเดินทางไปใช้ที่ ใกล้ๆครับผม
อ๋อคือวิสเทคมันอยู่ใกล้ๆกันกับเคกับกับ KVIS ถูกไหมอ่าก็คือวิสเทคเป็นของปปโทปเอกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าอ่าใช่ก็คือไปใช้ตรงนั้นเพราะว่า เอส อี เอ็ม เด็กจำได้ไหม เอส อี เอ็ม เนี่ยมันมองตรงไหนเอ่ย ข้างนอกหรือทะลุเข้ามาครับ เอส อี เอ็ม ครับ scanning เป็นภาพสามมิติหรือสองมิติครับ
ส่องกราดใช่ไหมครับ
อืม
ก็จะเห็นเป็นภาพแบบ layer ขาวดำเลยครับผม
อืม นะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเอ่อ
ใช่ครับ
เอส อี เอ็ม เนี่ยครับคือที่ที่น้องพลใช้น้องพลใช้เป็นคือมันเป็นชั่วโมงเรียนหรือว่ามันเป็นโครงงาน
ครับก็คือในช่วงม ห้า ครับพลก็ได้ไปลงวิชาเลือกมันเป็นวิชาเลือกที่ทุกคนเนี่ยก็จะได้ลงซึ่งวิชาเลือกในที่เควิทอ่ะมันก็เยอะมากครับมีให้ลงหลายๆอย่างอย่างของพลที่ลงไปก็คือเป็นวิชาชื่อว่า
อ๋อมห้า อ๋อ
เอ่อคล้ายๆแบบเอ่อทักษะทางวิชาชีววิทยาครับ
อ๋อ
ซึ่งอันนี้นะครับก็จะได้แบบเรียนทั้งการเลี้ยงเชื้อแบคทีเรียอะไรอย่างนี้ก็ได้เรียนการเลี้ยงด้วยวุ้นเอกาแต่ว่าสำหรับคาบที่ได้ใช้ตัว
อืม
เอส อี เอ็ม เนี่ยก็คือพลได้ไปทำการเก็บตัวอย่างแมลง
อ่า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 
มาครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่แบบเก็บแมลงใช้แบบวิธีด้านวิทยาศาสตร์นี่แหละครับบางทีก็แบบเคยเห็นวินนี่เดอะพูไหมที่มันเป็นตาข่ายดักแมลงก็ไปเกี่ยวๆกับเพื่อนมาแล้วก็ดมยาน้อง
อืม
ครับผม
ดมยาแล้วก็เราต้องอ่าเคลือบเคลือบผิวเขาด้วยไหม
ใช่ครับแต่ต้องมีเคลือบไม่ไม่มั่นใจว่าเคลือบด้วยอะไรครับลืมแล้วแต่ว่า
แต่ว่าคืออาจารย์อาจารย์ทำให้หรือว่าอะไรครับหรือว่าเราเคลือบเอง
ครับ อ๋อได้ได้เห็นทุกอันแล้วก็ส่วนใหญ่ก็มีให้เพื่อนเพื่อนลองทำบ้างครับแต่ว่าพลไม่ได้ไปช่วยเคลือบครับ
อืม อ๋อโอเค
ครับผมก็จะไปส่องพวกแบบเออหน้าตาของแต่ละส่วนของแมลงอย่างของพลพลก็คุณคุณว่าเลือกตัวผีเสื้อกลางคืนมามันนอนตายอยู่ที่หอก็เลยเก็บมา ครับผม
อืมโอเคเพราะทุกคนได้มีโอกาสได้เล่นนะครับถ้าใครอยากจะเล่นของจริงคือกล้องจุลทรรศน์ธรรมดาแบบ แอล เอ็ม ที่ใครใครใครก็มีครับแต่แต่ว่า เอส อี เอ็ม นะครับ ที อี เอ็ม นะครับก็ต้องเป็นที่ KVIS นะครับอันนี้ไม่ได้ไม่ได้โฆษณาโรงเรียนนะครับแต่ว่าแนะนำว่าควรจะถ้าอยากจะมีประสบการณ์ควรไปดู
ครับ
นะครับอ่าโอเคอ่าฝากน้องๆไว้นิดนึงครับพอดีพี่ภณน่าจะต้องไปแล้วใช่ไหมโอเค
ได้ได้อยู่นะครับ
อ่ะได้อยู่ได้อยู่ใช่ไหมโอเคอ่าฝากน้องๆว่าเตรียมพร้อมยังไงในการสอบเข้าพลสอบที่ไหนได้บ้างนะลูก
เออพลได้เตรียมอุดมกำเนิดวิทย์ครับส่วนเอ็มวิทย์เนี่ยได้สำรองครับอันดับต้นๆ
อืม เราต้นๆแต่ก็ไม่ไปนะก็ไป
อยู่ครับ
KVIS เพราะใจอยู่ที่ KVIS อยู่แล้วโอเคครับก็คือติดสามที่นั่นแหละว่างั้นเถอะนะครับแต่เลือก KVIS ที่เป้าหมายที่เลือก KVIS เพราะว่ารุ่นพี่มาคุยป่ะตอนนั้นนะหรือว่า
ตอนนั้นก็รุ่นพี่มาคุยครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้ตัดสินใจไปจริงๆก็คือการที่ได้ไป Open House เควิทครับ
อ่า Open House เขาเขาจัดเมื่อไหร่ครับประมาณช่วงไหนครับจำได้ไหมมันเขาให้เด็กม
ใช่ อืม
สี่ มาช่วยใช่ไหม
ใช่ครับแต่ว่าปีที่ผ่านมาพลก็ไปช่วยแต่ว่าจำช่วงเดือนไม่ได้ครับก็ติดต่อในหน้าเว็บเพจโรงเรียนได้
นี่ อ๋อ ถ้าเกิดว่ามีการแจ้งข่าวเรื่องของอ่าอ่าการไป
ครับผม
Open House นะครับเดี๋ยวครูป้อมจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งโอเค
ครับ
ได้ประมาณนั้นพอไป Open House แล้วเกิดอะไรขึ้นครับตอนนั้น
ก็หลังจากที่ได้เห็นหลาย ๆ อย่างครับความพร้อมของโรงเรียนแล้วก็สิ่งที่ประทับใจจริง ๆ เลยก็คือรุ่นพี่เควิทที่ทำงานกันช่วย ๆ กันทำในเออถึงเขาจะแค่ม สี่ อะครับแต่ว่าคือเขาก็ทำงานได้มืออาชีพกันมาก ก็คือที่โรงเรียนอาจจะค่อนข้าง concern เรื่องเวลาครับก็คือเวลาทุกอย่างมันจะเป็นไปตามกำหนดการเป๊ะๆอะไรอย่างนี้ครับ
อืม
และอันนี้นะครับก็แบบขอขายโรงเรียนนิดนึงว่าเป็นส่วนหนึ่งที่
อ่า
ค่อนข้างดีเลยของเควิทก็คือไม่ได้เน้นแค่วิชาการอย่างเดียวแต่ว่าพวกแบบการทำงานการ present อะไรต่างๆก็ต้องเน้นด้วยครับ
อืม
ก็ได้ฝึกทำงานหลายๆด้านครับได้ฝึกความเป็นผู้นำได้ฝึกการมีจิตอาสาอะไรต่างๆครับ ก็ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้มา
ก็
Open House
นะครับโอเคแล้วเอ่อการเตรียมพร้อมครับตอนอยู่มหนึ่งมสองมสามเนี่ยพี่ภณเตรียมพร้อมยังไงบ้าง
ครับผม ของพลเหรอครับตอนม หนึ่งม สองเนี่ยก็ทำการเก็บเนื้อหาพวกวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์
อือฮึ
จำได้ว่าเก็บจบเนื้อหามต้นตอนช่วงม สองครับแล้วก็มสามส่วนใหญ่ก็จะไปตะลุยโจทย์ก็เรียนกับครูป้อมนี่แหละครับ
อืม อืมโอเคครับก็คือเก็บเนื้อหาให้จบภายในมสองและมสามคือตะลุยโจทย์เลยมันจะได้มีโอกาสมากขึ้นเนาะแล้วโครงงานอะพลทำโครงงานอะไรตอนที่อยู่มต้น
ตอนมต้นเหรอครับของพลมันจะมีวิชาชื่อเดปิกของกำเอ่อของขอโทษครับของสาธิตมศวปทุมวันอยู่แล้วจริงๆโครงงานก็คือเหมือนเราแค่รู้กระบวนการทำของเราก็คือไม่จำเป็นต้องเอ่อทำให้จริงจังขนาดนั้นสามารถแบบยังไงก็ได้แต่เราสามารถเล่าได้ว่าทำไมเราถึงมีโครงงานนี้แล้วเราแบบคิดยังไงทำไมโครงงานนี้มันถึงมีขึ้นมาเราเป็นคนทำเองอะไรอย่างนี้ก็สามารถยื่นได้แล้วครับผม
ต้องมีโครงอืม อืมของรุ่นน้องพลเนี่ยมีสอบสัมภาษณ์ไหมครับรุ่นรุ่นเก้า
มีครับก็
อ่า
ใช้คำว่า ต้องเอ่อเป็นตัวเองเข้าไว้ครับอะไรอย่างนี้ใช่ตอนสอบสัมภาษณ์เนาะ
อืม อืม อืมใช่คุณจำได้ว่ารุ่นนี้แล้วครูก็ซ้อมสัมภาษณ์ให้เหมือนกันเนาะใช่ไหม
ใช่ครับก็ครูป้อมก็ช่วยติวสัมภาษณ์
อ๋อโอเค
ครับผมช่วยถามครับ
รุ่น ช่วยถามนะรุ่นรุ่นพลมีรอบสองมาครูจำไม่ได้แล้วคุณมันคือครูเจอพี่เขาอะครูก็ประมวลผลเว้ยนึกว่าขึ้นพลอยู่มไหนวะมสี่มห้าผมอยู่มหกแล้วครับครูว่าโอ้โห มันเร็วเนาะ
เร็วมากครับ
ตอนตั้งแต่ตัวเล็กๆจนนี้คือแบบโตๆขึ้นมาแล้วคือแบบโอ้เร็วมากคือเวลามันผ่านไปเร็ว กี่ปีแล้วเนี่ยกี่ปหกมหนึ่งปสองปสาม
สามสองสามสองสามปีแล้วสอง
คือที่เราเรียนตอนมสาม
อ๋อ แต่รู้จักตั้งแต่ป หกแล้ว
อ่าใช้แต่ปหกไล่มานะครับโอเคก็อันนี้คือที่ที่เป็นตัวตนของพี่เขานะครับส่วนปลายทางเขาคงต้องเลือกว่าจะไปที่ไหนส่วนมากเด็กเควิทไปไหนกันนะครับ
ส่วนใหญ่เหรอครับก็จะไปเอ่อไปนอกครับไปแถวแถวพวกสิงคโปร์ญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้ครับ
อืม
ก็จะมีบางคนที่ไปแบบสแตนฟอร์ดอะไรอย่างนี้มีรุ่นพี่ไปเหมือนกันครับ
ว้าว ไปสแตนฟอร์ดด้วยเขารู้
แล้วก็จะมีจำนวนหนึ่งที่มาเรียนหมอที่ไทยเหมือนกันครับ
เยอะไหมเอาจริงๆถามมีคนถามเยอะมากเลยครับว่าเรียนหมอกันเยอะไหมรุ่นรุ่นพี่กี่คน
ก็จริงๆโรงเรียนเขาสามารถแบบให้เรียนหมอได้อยู่แล้วเขาไม่ไม่ห้ามครับแต่ว่า
อืม
ก็เยอะอยู่นะครับใช้คำว่าประมาณหนึ่งในสี่ละกันอะไรอย่างนี้
โอ้
ครับ
มีทั้งหมดเจ็ดสิบสองคนหนึ่งในสี่ก็คือเรียนหมอที่เหลือก็คือกระจัดกระจายไปตามต่างประเทศบ้าง
ครับผมประมาณนั้นครับ
อืมโอเคเยี่ยมเลย อ่ะใครมีคำถามจะถามพี่เขาไหมครับเร็วให้โอกาสถามแป๊บหนึ่งเดี๋ยวคุยเยอะเดี๋ยวจะไม่จบเพราะครูมีเรื่องคุยเยอะมากครับ <laughs> คุยคุยได้เป็นวันนะครับอืม มีคำถามอะไรอยากถามพี่เขาไหมครับเตรียมพร้อมยังใครอยู่มหนึ่งไหมครับอันนี้ห้องนี้ใครอยู่มหนึ่งมสองครับมสาม ส่วนมากชีวะหนึ่งจะเป็นมหนึ่งซะส่วนใหญ่อืมน้องอาจจะยังมึนๆกับเพิ่งจะปรับเพิ่งจะก้าวขึ้นมาอยู่มหนึ่งบอกครูจะมาพูดเรื่องมสี่ทำไมผมยังไม่หายมึนเลยเพิ่งจะสอบเข้ายังไม่ได้เริ่มเรียนมหนึ่งเลยประมาณนี้แต่คือการเตรียมพร้อมมันสำคัญเนาะคนเนาะ
ครับผมก็จริงๆก็เออค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆครับพอขึ้นม
อืม
สาม แล้วเราก็ชิวๆละแค่ทำโจทย์
อืม
ค่อยๆทำ
ชิวๆโอเค
ไปเรื่อยๆครับผม
อ่าตอนอยู่หอมันจะมีคะแนนหอพักมีอะไรต่อนี้อะไรด้วยใช่ไหม
ใช่ครับก็จะฝึกระเบียบวินัยครับ
คะแนนเป็นไงบ้าง ตอนแรกๆอาจจะยับยับหน่อยนึงหลังๆก็เริ่มดีขึ้นใช่ไหม
ใช่ ก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
อ่ะโอเคนะครับนะครับก็จะมีคะแนนหอพักความรับผิดชอบคือเขาเขาสร้างกติกามาเพื่อจะให้เด็กเนี่ยมีระเบียบวินัยเพราะครูเชื่อว่าการที่มีวินัยเนี่ยทำให้เราเนี่ยไปได้สุดไปได้สุดทางเลยนะครับถ้าขาดวินัยแล้วต่อให้เก่งไงก็ไม่รอดเล่นเกมไม่ถามจริง
ใช่ ขึ้น Supreme Con อาร์ วี แล้ว
มันคืออะไรก่อนไหม ช่วยแปลเลยครับครูไม่ได้เล่นมันหมายความว่าขั้นขั้นสุด
ครับผม
ไม่ คือขั้น คือขั้นขั้นสุดพิมพ์คือสุดๆแล้วใช่ไหม
ก็ก็เยอะอยู่ครับหมายถึงว่าส่วนใหญ่ก็ต้องแบ่งเวลาครับทั้งเรียนทั้งเล่นมันก็ต้องปนๆกันไปอยู่แล้วครับ
ก็เยอะอยู่ ดังนั้นจึงอยาก การหยุดเล่นเกมมันจะไม่เกิดขึ้นเมื่ออยู่ในเควิก็ยังเล่นอยู่ดีครับใช่ไหมครับ
ผมก็ยังเล่นครับเนี่ย
ลูกศิษย์ครูเป็นหมอจุฬาปีห้ามันยังเล่นเลยอ่ะ เออ
น้องจะถามอะไรหรือเปล่าครับ
พ่อแม่พี่ทำไมนะ บังคับเวลาจับมือถือไหม
ตอนมต้นละกันมต้นก็มีบ้างครับมปลายเนี่ยก็ไม่ค่อยมีแล้วแต่ว่าก็ต้อง limit ตัวเองให้ได้เนาะมันก็ต้องแบ่งเวลาให้ได้อืมประมาณนั้น
อืม
ครับ
ยังไงนะจิ๊บพูดใหม่ดิถามถามใหม่ถามใหม่ ทำยังไงให้มันสมดุล
อืมถ้าเป็นช่วงมต้นเนาะพี่เอ่อใช้คำว่า เรียนแบบถ้าปิดเทอมก็เรียนประมาณสักวันละสี่ชั่วโมงอะไรอย่างนี้ใช่ครับก็คือจะแบ่งแบบตื่นมาเก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมงแต่ส่วนใหญ่ก็คือพี่ก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยมีวินัยเท่าไหร่ก็ระหว่างนั้นมันก็จะมีหลุดหลุดไปบ้างก็จะเก้าโมงเรียนถึงบ่ายโมงได้ถึงได้แค่สองชั่วโมงอะไรอย่างนี้ก็มีบ้างอะไรอย่างนี้แต่ว่าหลังจากนั้นก็จะมีภาคบ่ายก็อีกสองชั่วโมงก็เรียนให้ครบครับใช้คำว่าเซตไว้ว่าตัวเองจะเรียนเท่าไหร่แล้วเราก็จะเรียนให้ได้เท่านั้น
อันนี้คือตอนมต้นหรือว่ามปลายมต้นคือเรียนออนไลน์เหรอเรียนเรียนสด
แล้วหลังจากนั้นเราก็จะ อันนี้มต้นครับ ตอนนั้นเป็นเรียนออนไลน์ครับผมก็เลยแบบค่อนข้างจะปล่อยนิดนึงแต่ว่าก็คือต้องทำให้สุดถึงเป้าหมายของเราครับผม
อ๋อ อืม
ใช่แล้วหลังจากนั้นเนี่ยช่วงเย็นพี่ก็แบบพักชิวๆแล้วเพราะว่าพี่ก็ทำแบบนี้มาเรื่อยๆมันก็เลยไม่ต้องแบบหนักหน่วงอะไรมากขนาดนั้นครับส่วนเวลานอนตอนมต้นพี่นอนครบแปดชั่วโมงทุกวันครับใช่
อืม ตอนแล้วตอนมปลายล่ะ
ตอนมปลายเหรอครับเดี๋ยวเจ็ดชั่วโมงครึ่งครับ
ก็ยังเยอะอยู่ดีเนาะ
ก็ยังเยอะอยู่
ก็แปลว่าไม่ได้เบียดบังเวลานอนของเราเลย
ใช่ครับ
อืมโอเคเยี่ยมเลย
ก็ต้อง balance ให้ดีครับผม
อยู่เควิสคือหอแบบอย่างดีได้อยู่ฝั่งที่มันเป็นเป็นเป็นภูเขาหรืออยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง
ก็ตอนแรกอยู่ฝั่งภูเขาแล้วก็
นะ
มาปีที่สองเนี่ยก็ได้ไปฝั่งที่หันหน้าเข้าโรงเรียนก็คือดีคนละแบบฮะ
พอดีคนละแบบใช่ไหม
ใช่สวยทั้งสองแบบ
อ๋อ สวยทั้งสองแบบว้าวทัศ
เหมือนรีสอร์ทครับเหมือนมีรีสอร์ท
ทัศนคติดีมากครับมีทั้งเพราะมีคนบ่นว่าแบบเออพออยู่ฝั่งเขาว่าชิลมากพออยู่ฝั่งฝั่งตึกมันก็ดูแบบมันเป็นเมืองไปนิดนึงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ก็ดีคนละแบบโอเคอ่าน้องพีระดลเมื่อกี้ยกมือเชิญครับจะถามอะไรเอ่ย
เทคนิคการอ่านหนังสือให้จำได้หมดยังไงครับ
อืมจริงๆพี่คิดว่ามันขึ้นอยู่กับคนนะแบบของพี่น่ะพี่ก็แบบใช้คำว่าอ่านแล้วก็จดแล้วกันแล้วก็เออจริงๆพี่ส่วนใหญ่บางทีจำก็จำไม่ได้ก็เลยไปทำโจทย์พอเราทำโจทย์แล้วอ่ะเราห้ามดูเฉลย ตอนแรกพอทำแล้วมันถ้ามันผิดน่ะมันก็จะจำได้ขึ้นมาเองครับผมประมาณนั้นส่วนเทคนิคเนี่ยก็อาจจะแล้วแต่คนบางคนพี่ก็เห็นเพื่อนพี่ทำ short note บางคนก็ใช้ตัวแบบแปะ Post-it อะไรอย่างนี้ก็ช่วยได้ครับผม ครับ
ฟิสิกส์ในเควิสสอนภาษาอะไรครับเชิญครับ
ใช้คำว่าทุกวิชาสอนเป็นภาษาอังกฤษครับยกเว้นวิชาภาษาไทยครับผมใช่
แต่พี่ภณก็เก่งภาษาอังกฤษอยู่แล้วไม่ใช่เหรอตอนแรกๆใช่ไหมหรือว่าประมาณหนึ่ง
พูดไม่ได้เลยครับตอนแรก
พูดไม่ได้แต่ว่าคือใช้ได้แต่ว่าคือแค่พูดไม่กล้าพูดเฉยๆใช่ไหม
คล้ายๆอย่างนั้นครับแต่ว่าแบบเหมือนเวลาจะพูดคำหนึ่งมันไม่เหมือนแบบเวลาเราทำข้อสอบที่มันจะต้องนึกคำออกมาครับผม
อืมอืม อืม
ครับใช่ตอนนี้ก็คือดีขึ้นมาเยอะครับผมเทียบกับตอนแรกครับ
คือคุณจะบอกว่าครูกล้าการันตีว่าเด็กเควิสพอพ้นจากเควิสมาครับภาษาอังกฤษนี่คือแบบคล่องจนครูอ้าปากค้างเลยอะสำเนียงบางทีพูดพูดภาษาไทยสำเนียงอังกฤษอะเคยได้ยินไหมคือแบบฮะ แต่อย่างภณนี่ยังไม่ยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่มีมีมีรุ่นพี่บางคนแบบพูดภาษาไทยสำเนียงอังกฤษมีเอสด้วยฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะฟังสำเนียงเดี๋ยวแป๊บนึงนะแกพูดภาษาอะไรวะคือ คือครูบอกเฮ้ยเบาได้เบานะแป๊บนึงนะลูกหนูช่วยพูดภาษาไทยสำเนียงไทยหน่อย หันมามองหน้าครูงง มีนั่นคือพวกแบบโห accent นี่แบบเออ ก็มีครับมันมีหลากหลายมากแต่คือความจริงแล้วไม่ใช่เรื่องยากใช่ไหมครับในการปรับตัวตอนแรก
ครับก็โรงเรียนก็จะแบ่งเป็นห้อง element ครับมีสี่ element แบ่งแบ่งตามความสามารถระดับภาษาอังกฤษครับผมโดยเขาจะแบบมีข้อสอบ
ๆมี ดินน้ำลมไฟอะไรป่ะหรือว่า
ใช่ครับเป็น
อ่า
ห้อง Earth Water Air Fire ครับผม
อ่าเขาก็อินเตอร์มาแล้วก็ดินน้ำลมไฟธรรมดาโอเคโอเค
เออใช่ใช่ครับผม
อ่ะเชิญครับ ช่วยครูช่วยพูดภาษาอังกฤษอย่าเลยครับนะครับโอเคครับเชิญครับภาษาจีนยิ่งหนักเข้าไปอีกอ่ะ เชิญครับ
ทุนที่ไปต่างประเทศของตอนมหา
ทุนที่ไปต่างประเทศของมหาลัยมียังไงบ้างนี่อยู่มหนึ่งนะเนี่ยโอเคถามเรื่องทุนแล้วครับโอเค
ครับผมก็เรื่องทุนนะครับมันก็จะมีมหาลัยที่เอ่อค่อนข้างใช้คำว่าจอยกับโรงเรียนเลยครับก็จะมีบางเอ่อบางคณะที่แบบจะสามารถแบบเปิดให้เด็ก
อือฮึ
KVIS เข้าไปสัมภาษณ์แล้วก็จะได้เข้าไปสู่รั้วมหาลัยเลยแล้วก็จะมีแบบทุนที่เราก็ต้องสอบมาเองครับผมแบบบางรุ่นพี่บางคนนะครับก็ได้แบบพวกทุนคิงอะไรอย่างงี้ก็มีครับผมแล้วก็เอ่อ
เดี๋ยวนะทุนคิงปีนี้ KVIS ได้ตั้งสามคนนะ สามสามใช่ไหม
ครับ
ได้เยอะเออ
น่าจะใช่ครับรุ่นพี่
คือปกติคือเขาไม่เอาทุนคิงกันแต่ทีปีนี้คือแบบมาทุนคิงแบบมาแบบโอ้โหมาทีเดียวพร้อมกันอ่ะ
ครับก็คือน้องๆเนี่ยต้องไปสอบพวกแบบ standardized test หรือว่าแบบพวกข้อสอบ
อือฮึ
เอ พี อะไรอย่างนี้ครับ
อือฮึ
ไว้เพื่อยื่นแล้วก็สัมภาษณ์ครับ
เวลาพี่พี่รู้สึกเจอเพื่อนเก่งๆรู้สึกกดดันบ้างไหมเอาตรงๆนะเจ็ดสิบสองคนเก่งทุกคน
ครับก็ ใช้คำนั้นก็ได้แหละมั้งครับแต่ว่าหมายถึงว่าตอนเข้าไปครั้งแรกนะครับตอนช่วงเข้าไปใหม่ๆเนี่ยแน่นอนว่ามันก็ต้องมีความแบบกังวลอยู่แล้วเพราะว่าเออเราก็ใช้คำว่าเออในโรงเรียนเราแต่ก่อนแล้วก็แบบเก่งอยู่นะอะไรอย่างงี้ก็มีบ้างครับแต่ว่าคือพอเข้าไปเนี่ยเพื่อนเขาก็จะมีเอ่อพื้นฐานที่แตกต่างกันบางคนก็
อืม อืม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 
เออก็มีครับที่จบเนื้อหามปลายแล้วก็ยังอึ้งอยู่เลยตอนเข้าไปแต่ว่าพอเข้าไปเรียนด้วยกันแล้วครับทุกคนก็จะเป็นเพื่อนที่ดีมากครับ ใช้คำว่าแบบสมมุติว่าเรียนเรื่องไหนไม่เข้าใจเราก็จะมีเพื่อนให้คอยถามเราไม่จำเป็นต้องแบบเป็นคนตอบคำถามเพื่อนอย่างเดียวหรือว่าเพื่อนไม่เข้าใจตรงไหนเราก็สามารถตอบคำถามเพื่อนได้อะไรอย่างนี้ก็คือจะเป็นสังคมที่เข้าไปเราได้ช่วยๆกันเรียนครับผม ใช่ครับ
อืม ก็จริงๆแล้วคือ <coughs> ถามว่าเด็กทุกคนที่เข้าไปในเก่งไหมคือครูเชื่อว่า KVIS เนี่ย เควิสเนี่ยเขาเลือกเขาเลือกเด็กที่เก่งในรูปแบบของแต่ละแต่ละคนไม่เหมือนกัน เนาะคุณจำได้สมัยที่พลเรียนพลก็เล่นเกมแหละเอาจริงก็คือเป็นแก๊งเลยแหละก็เล่นนะเล่นแล้วก็เรียนเรียนก็เรียนเล่นก็เล่นแต่ว่าคือตั้งใจมากตอนเรียนคือตั้งใจดีครับแต่ว่าเบื้องหลังไม่รู้ว่าแบบเออเราอ่านหนังสือทบทวนมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยก็ได้บอกน้องไปแล้วเนาะก็คือจัดเวลาประมาณอย่างนั้นอืม
ครับผม
โอเค ก็มีคำถามอะไรไหมครับ ให้โอกาสถามครับ มีไหมลูกเดี๋ยวประมาณเปิดเทอมจะมีรุ่นพี่จาก KVIS ครับรุ่น เออไม่ใช่รุ่นพี่ KVIS รุ่นพี่อีกที่หนึ่งขอโทษเอ็มวิทเอ็มวิท อ่าก็จะมาครับมาคือเขาเรียนจบแล้วนะครับแล้วเขาก็ทำงานแล้วเขาก็จะกลับมาเล่าอะไรให้ให้ฟังอ่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติม
อ๋อใช่ครับอันเมื่อกี้อะครับก็คือตอนแรกที่เข้าไปเนี่ยมันก็จะมีบ้างแหละที่เรารู้สึกว่าเออเราไม่เก่งเท่าเพื่อนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้มันก็จะมีบ้างครับเพราะว่าเพื่อนทุกคนเนี่ยใช้คำว่าเก่งมากๆไปเลยครับซึ่งสิ่งนั้นนะครับก็
อืม อืมอืมอืม
รู้สึกว่ามันก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งของเควิทครับเพราะว่าเราเหมือนได้เข้าไปในสังคมที่แบบทุกๆคนก็ ค่อนข้างจะมีความสามารถกันเลยครับแต่ว่าคือใช้คำว่าที่แน่ๆอะทุกคนต้องเข้าใจว่าแบบ เออเราทุกคนก็เก่งกันทุกคนอยู่แล้วแล้วเราก็จะมีความสามารถที่โดดเด่นกันคนละด้านครับผมดังนั้นเนี่ยมันก็เหมือนแค่ไปการเป็นการทดลองใช้ชีวิตในสังคมที่แบบในอนาคตยังไงก็ต้องได้เจอครับ
อืมโอเคยอดเยี่ยมนะครับมีคำถามสุดท้ายคือ ชอบชอบมีคนถามว่าเรียนเครียดไหม
เครียดเหรอครับใช้คำว่าจริงๆทุกที่ที่เรียนอ่ะมันก็ต้องมีเครียดบ้างอยู่แล้วแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราสามารถจัดการกับความเครียดได้ยังไงครับแบบคนเนี่ยก็มีเครียดบ้างแต่ว่าจริงๆแล้วก็ใช้คำว่าแบบเครียดเฉพาะช่วงดีกว่าเพราะว่าส่วนใหญ่ก็คุยกับเพื่อนแล้วเราก็มีกิจกรรมให้ทำหลายๆอย่างอย่างเช่นเล่นกีฬาอะไรอย่างนี้พลก็เล่นกีฬาค่อนข้างเยอะในโรงเรียนครับ ประมาณนั้นก็คือมันขึ้นอยู่กับว่าน้องมีกิจกรรมอะไรที่ชอบถ้าเครียดก็เครียดไม่ไหวแล้วจริงๆก็สามารถไปเล่นกิจกรรมเหล่านั้นได้หรือว่า จริงๆส่วนใหญ่อะเรียนที่โรงเรียนมันไม่เครียดอยู่แล้วครับเพราะว่าแบบมีเพื่อนๆคอยเรียนด้วยกันมันมันไม่เครียดครับผมแล้วก็อาจจะไม่ได้เรียนอย่างเดียวด้วยเราก็มีอะไรให้ทำหลายๆอย่างครับนอกจากการเรียนครับ
อือฮึ คือคือถ้าสมมติถ้าเกิดเครียดจริงๆคือทำกิจกรรมเล่นกีฬาประมาณอย่างนั้นแล้วก็มีครูแนะแนวที่คอยครูจิตนักจิตวิทยาที่คอยช่วยอ่ะ
ใช่ครับก็มีที่โรงเรียนนะครับก็คือจะมีคุณครูเป็นนักจิตวิทยาเลยครับหนึ่งคนที่เมื่อไหร่ที่เราเครียดเราก็สามารถไปคุยได้แต่ว่าพลยังไม่เคยไปคุยครับพี่ยังไม่คุย
อ่าโอเคครับยังไม่เคยคุยครับไม่เคยใช้บริการของครูจิตวิทยา
มีแต่ครูเรียกไปคุยครับ
มีครูเรียกไปคุยว่าเธอเครียดไหมช่วยช่วยเครียดหน่อยสิอะไรเงี้ย <laughs> มันพูดเล่นพูดเล่นก็คือว่ายังไม่เคยใช้บริการเพราะว่าจริงๆแล้วคือเราก็สามารถที่จัดการตัวเองได้ประมาณนั้น
ใช่ครับ
อืมอืมก็เลยทำให้เราอ่าคือเราสามารถดูแลเรื่องความเครียดดังนั้นซึ่งซึ่งความเครียดเนี่ยคำถามคือมันเกิดขึ้นได้ไหมมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าเราจะจัดการยังไงมากกว่าอันนั้นสำคัญที่สุดนะครับโอเคครับก็ มีอะไรอีกไหมครับไม่มีความจะได้ไปต่อแล้วเดี๋ยวไม่จบนะขอเสียงปรบมือให้พี่ภณหน่อยครับผม
ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณมากครับภณโอเคครับไปเดี๋ยวผมไปส่งข้างนอก